สวัสดีครับนี่ก็ จะมาเปลี่ยนไว้นะครับไว้เสียงแหลมนะครับ ของดอก อ่า พี เอ นะครับ ตู้ พี เอ ไลอาเล่ครับ ซึ่งตอนนี้อะ แหลมขาดครับ เลยต้องได้รื้อเปลี่ยนครับ สิบหกใบขาดอยู่สามใบครับ เดี๋ยวมาเช็คเบิ้งให้นึงครับว่ามัน ขาดแท้บอนะครับ เพราะว่า ผมทำ ที่เช็คไว้ว่ามันน่าจะขาดนะครับ โดยการวัดนะครับเนี่ยให้สายวัดง่ายๆครับนะครับ ครั้งหนึ่งผมใส่สี่คอ ครั้งหนึ่งเป็นอะแดปเตอร์นะครับ เป็นเอ่อเป็น Speakon นะครับเป็น Speakon บอผิด เฮ็ดขบวกขลบเป็น <coughs> สายเปื่อยครับ สายเปื่อย นะครับ คือ มีได้เสียงกลางครับ แหลมขาดแล้วครับอันนี้คือการเช็ค เช็คเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมาทำการลื้อ <laughs> ลื้อแหลมออกครับ แหลมผมจะใช้เป็นไว้เจ็ดสิบสี่จุดห้า พอดีเมื่อนี้ก็สิได้เปลี่ยน เปลี่ยนน็อตเสียงกลางความครับ แหมไปไหม ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว บวกบวกเป็นสีขาวดำเป็นสีเออเป็นลบ ใส่หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมในการขันออกนะครับ ใช้หกเหลี่ยมในการขันออก บ่ไหม้ก็แตกครับพี่นะคิดว่านะ ไม่ไหม้ก็แตกนะครับ โชค อันนี้จะเป็นไว้เดิมครับไว้เดิมที่มากับเพื่อนนะครับ ครับ แตกครับนี่น่าจะเล่นแรงครับ ครับ แตกไปเลยครับ ต่อไปก็จะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ครับ เจ็ดสิบสี่จุดห้าไทเทเนียมครับ ครับ ตัวนี้มันจะมีวงแหวนนะครับ วงแหวนของร่องมันนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนนี้ก็ ต้องมาเช็คเฟสนะครับเช็คเฟส เช็คเฟสเสียงแหลมนะครับว่า เฟสหัวต่อเนี่ย มันมันถูกเฟสบอลหรือกับเฟสบอลใช่ไหมครับ จะง่ายๆครับ ได้ครับ เช็คเฟสนะครับอันนี้ ถ้าเด้งขึ้นคือกับเฟส ถ้าถ้าจี้แล้วบ่เด้งก็คือถึกเฟสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบนี่เป็นบวก นะครับคือถึกเฟส อันนี้คือกลับเฟสนะครับอันนี้คือกลับนะครับ อย่าสับสนนะครับ อันนี้คือคือถึกเฟสนะครับมันจะบ่เด้งขึ้นนะครับ ถ้ากลับเฟสมันจะเด้งขึ้นครับ โอเคเนาะอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ ผมบ่รู้นะครับ อาจจะมีปรมาจารย์ที่เพิ่นรู้อยู่แล้ว แต่เพิ่นบ่สอนครับ แต่นี่ผมก็เฮ็ดไว้ เพื่อว่า คนบ่รู้นะครับ คือคนที่รู้แล้วก็ผ่านไปนะครับ ครับ อันนี้มันจะขยับได้นิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นเจ็ดสิบสี่จุดห้าครับ ตัวนี้ผมจะใส่ก็ได้หรือบ่ใส่ก็ได้ วงแหวนนะครับ เพราะตัวนี้มันจะมีขอบวงแหวนอยู่แล้ว ครับ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เอาไว้เป็นสเปรย์สำรองครับ นี่เป็นตัวสำรองในการใช้วงแหวนในครั้งต่อไปหรือตัวที่ไม่มีนะครับ พอ อ่า ถ้ามันมีเทคนิคนิดนึงครับ เทคนิคนิดนึงครับ ถ้าเกิดเขาใส่ฝาครอบแล้ว มันบ่แน่น ครับ เนี่ย สมมติผมใส่ฝาครอบแล้ว เนี่ยมันยังขยับได้นิดนึงเนี่ย ต้องหาครับ หาแหวนมาลอง หรือว่า จะเป็น หาแหวนมาลองที่ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นเทปเก่า เก่าสองหน้านะครับ มาลองแล้วก็ให้มันกด นี่ครับให้มันกดแน่นนี่ครับเพราะว่าครับมันจะบ่ขยับ นะครับ ตัวนี้ก็สรุปแล้วก็ได้ใช้วงแหวนนี่ครับ เดี๋ยวประกอบเข้านะครับ การประกอบเขาอันนี้ก็ ค่อยๆประกอบทีละทางก่อนนะครับ อันนี้ผม บอกสำหรับมือใหม่นะครับถ้า ปูเป็นมือปูแล้วก็ อ่าผ่านไปก่อนนะครับ แล้วค่อย คัน แน่นๆเข้ามาครับ คือผมกับบ่ถนัดปานใด ใส่กุญแจอันนี้ดีกว่า ใส่ประแจแยกดีกว่าครับ พอตึงมือก็พอครับไม่ต้องอันนี้อะไร เวลาบ่มีเครื่องมือมันจะยาก อันนี้ใช้เฟสเรียบร้อยแล้วคือบวกนี่ครับ ลบคือทางนี้เลย ตู้ผมจะใส่ยากนิดนึงครับ สายมันสั่น แล้วก็สายที่ใส่นี่จะเป็นสายเงินแท้ สายลำโพงสายเงินครับที่ใส่นะครับ ก็เลยยากยากเดียว เสร็จแล้วครับเดี๋ยว ขันน็อต น็อตนี่ก็ชีเปลี่ยนออกครับ มันขี่กระตือโคตร ใส่น็อตง่ายเข้าไปครับ <coughs> มันค่อยบรุด คลิปนี้อาจจะโดนแด้นะครับ ใส่ทีละมุมครับ ใส่ทีละมุมให้มันยึด ช่องมันครับ ยึดร่องตรงนี้ก่อนครับแล้วค่อยย่ำครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเส้นตะปูใหญ่ครับก็เลยต้องจับให้อยู่ครับ แล้วก็มารีเช็คอีกครั้งนึงครับมารีเช็คอีกครั้งนึง เพราะว่า เขาเปลี่ยนไปแล้ว เสียงมันอยู่ออกบัวเห็นนะครับ ต่อตามขวาครับอันนี้ ลบบวกครับ โอเคครับถึงเฟสแล้วครับ สังเกตเบื้องหน้าดอกครับ เสียงกลางก็โดนถูกเฟสครับ เสียงกลางพุ่งไปข้างหน้านะครับบ่ได้ยุบเขาครับ อันนี้แตะแตะไปข้างหน้าครับ แตะไปข้างหน้าครับ ถ้าแตะแล้วยุบนี่ก็คือกับเฟสครับ เทคนิคเล็กๆหน่อยๆครับ นี่ มันก็เบิ่งกันเอาครับ <laughs> เอาโอเคครับคลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนไว้เสียงแหลมนะครับ การเทคนิคเล็กๆหน่อยๆครับ เพื่อว่าให้มันหลุดมันร่วงครับ ขอบคุณหลายๆครับ ติดตามช่องผมได้เลยครับ เก๋งซาวด์ ชาแนลครับ